พวกนี้ สวัสดีจ้า มื้อนี้มาอีกทางหนึ่งค่ะ ทางนี้ติดสนามบินเลยเด้อค่ะนี่ มันซ่อนดอกไม้ไหมจ้า เบิ่งดู เบิ่งอีกเด้อ หวานหวาน มื้อนี้วันที่ 11 เนาะค่ะเนาะ เสาร์ 11 มิถุนายน หวานบ่จ้า แต่ว่านี่บ่เป็นพวง เป็นพวงบ่หลาย แต่ก็ออกหลายแหมจ้ะ บ่เป็นพวงเป็นตาออนซอน แต่ว่ามันก็ถือว่าออกหลายเติบ อันนี้เป็นทางลัด ทางลัดเขาเจ้าปั่นจักรยานค่ะ รถมาได้บ่หนอ บ่รู้ว่ารถอนุญาตบ่ น่าสิอนุญาตอยู่จ้ะ มีข้างล่าง ข้างล่างใต้สะพานรถไฟฟ้า ข้างๆ อีกทางนี้ ป่าลงไปนี่แม่นนั่น แม่นรถไฟค่ะ ข้างๆ รถไฟ รถไฟไปสวีเดน รถไฟไปในเมือง นี่แม่ค่ะ ดอกไม้แม่ มาออนซอนนำกันเด้อจ้ะ เป็นชมพูอยู่ แต่ไม่เป็นพวง เป็นพวง ไม่เป็นพวง พู้นนะ เขียวปัดค่ะ ช่วงนี้ ไปทางใดก็เขียว อันนี้เป็นทางลัดค่ะ สวัสดีจ้ะ ขึ้นมาแล้วค่ะ ขึ้นมาทางเนิน มันเป็นเนินข้างๆ เนาะ ว่าหันย่างอยู่ถนนข้างล่าง บัดนี้ขึ้นมาทางเนินแม่จ้ะ นี่มันเป็นสะพานลงไปจังซี้ ทางลัดแล้วก็เป็นขึ้นเนินขึ้นมา ฝั่งนี้ นี่คือสนามบินเด้อจ้ะ นี่ ย่างลงไปก็เป็นสนามบินเนาะ นะ ย่างลงไปว่าที่นี่ อันนี้แม่จ้ะ เห็นบ่คะ แอปเปิลน้อย แอปเปิลตัวนี้แซ่บๆ พะนะ แอปเปิลเป็นหน่วย พวกนี้อยู่นำป่าแหมค่ะ เป็นหน่วยใหญ่เติบอยู่เด้ มีคนผ่านมาเขาบอกว่าต้นนี้แซ่บพะนะ เนี่ย อันนี้ก็ต้นแอปเปิลเด้จ้ะนี่ เป็นต้นน้อยๆ อยู่ พอมันแก่ มันแก่เฮาก็มาเก็บมากินได้ บ่อันตรายค่ะ เนินนี่บ่มีสารพิษ เพราะว่ามันเป็นป่าน้อยๆ ป่าหย่อมๆ เอาเจาะแอะแจะ เห็นบ่จ้ะ ต้นแอปเปิล แอปเปิลกำลังเป็นหน่วย ของฟรีค่ะเนี่ย มาเก็บกินได้กัน ผู้ใดอยากมา อยากมาม่วนๆ ในป่า มาหาเก็บ ดกเติบอยู่จ้ะ แต่ว่ามันหน่วยน้อย มองบ่เห็น อันนี้ก็คือทางรถขึ้นมา ทางรถจักรยาน รถมอเตอร์ไซค์ไปซั่นน่ะ รถใหญ่บ่ได้ดอก มันเป็นทางน้อยๆ อันนี้ก็เป็นทางขึ้นจากทางลัดมาหั่นจ้ะ เนี่ย มานี่ เป็น สะพานค่ะ สะพานนี่ไปสวีเดนเนาะทางนี้เนาะ ลงไปข้างล่าง ข้ามมานี่ อันนี้ก็เป็นถนน ข้างล่างก็เป็นรถไฟค่ะ เป็นรถไฟแล้วก็ ข้ามไปหันก็แม่น เข้ามาจากเมืองไทยมันจะเป็น Terminal 3 Terminal 2มันจะอยู่ ตรงนี้เลยค่ะ นี่ บ่ไกลเลยจ้ะนี่ นี่ นี่ เป็นวันวันค่ะ ถนนไปสวีเดนแล้วก็นั่นก็รถไฟฟ้าจอดขาวๆอยู่นั่นค่ะ รถไฟฟ้าเมโทรอยู่ข้างบ้าน อันนี้ก็ ผ่านไปหันกะแม่นสะดวกค่ะอยู่เนี่ย บ่ไกลบ่หยังเป็นประเทศน้อยๆ อันใดก็กระจ้อก็แคบๆก็ไปง่าย สะดวก การคมนาคมก็ สั้นๆง่ายๆค่ะ สิไป ย่างเอาก็ได้คันไปรถไฟฟ้าโอ้ยคันไปอันสนามบินอันนี้ของหลายเราก็ขึ้นรถไฟฟ้าไปหรือว่า เหมาแท็กซี่มีหมดค่ะ นี่ นี่จะเป็น จวดเนาะใส่เสื้อสจวต มานี่ นี่คือ ป่าน้อยๆพอได้เก็บ บ้านเฮาก็เก็บหมากเล็บแมวเนาะอันนี้หมากแอปเปิลจ้ะ นั่นต้นหนึ่ง โอ้หลายต้นเติบอยู่แอปเปิลค่ะ แค่นี้ก่อนนะจ้ะ